สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมา ดูที่โรงครัวศิลปินภูไทนะครับว่าวันนี้มีกับข้าวกับอะไรครับ
กินข้าวกับครู
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ครูเพิ่งมาเลยใช่ไหมครับ
เพิ่งมาเลยกินข้าว
สวัสดีครับเช้ามาก สวัสดีครับ ข้าววันนี้เป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
ได้กินกับอะไรครับโอ้ข้าวผัด
กินกับข้าวผัด
โอ้ <laughs> ขอบคุณมากครับ
เอ้ยเห็นกูทุกคนคลิปเนาะบัดนี้
<laughs> สวัสดีครับ
ตัวหอมเป็นธรรมดาพร้อมด้วยค่ะ
ข้าววันนี้อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากอู้
ข้าวผัด
ข้าวผัดตอนเช้านะครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้กับข้าวเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหมครับอู้ข้าวผัด
เป็นอาหารที่อร่อย
อาหารที่อะไรนะครับ
เป็นอาหารที่อร่อยมากค่ะ
อร่อยใช่ไหมครับ อาหารครบห้าหมู่
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับกับข้าวอร่อยไหมครับ
ไม่ครบห้าครับมาสี่คน
อ๋อมาสี่คนไม่ครบห้าหมู่ โอเคครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ ไหนข้าวผัดเป็นแบบไหนบ้างครับอู้มีแตงด้วยน่ากินมากครับมีพริกน้ำปลาด้วย
เป็นแบบนี้ ครับ ข้าวปลาแซลมอน
อ๋อ <laughs> จริงไหมครับ นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาฝั่งนี้กัน สวัสดีครับ <laughs> ข้าววันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยครับ
อร่อยมากใช่ไหมครับกินกับอะไรครับข้าวผัด
ข้าวผัดครับ
อืมน่ากินมาก เดี๋ยวคนนี้ครับ สวัสดีครับ กินข้าวกับอะไรครับผม
วันนี้เป็นเมนูข้าวผัดนะครับ
ข้าวผัด เป็นไงบ้างครับ
อ๋อ
อร่อย
อร่อยมากครับ
อร่อยมากใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับมานะครับมาทานด้วยกันนะครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อน้องเจมส์บอนด์ครับ
ครับแนะนำตัวเองให้หน่อยได้ไหมครับว่าชื่ออะไรครับ
ครับสวัส สวัสดีครับผมเจมส์บอนด์เฉลิมชัยสมารุนะครับ
อืม มาจากไหนครับผม
มาจากจังหวัดศรีสะเกษครับ
มาจากศรีสะเกษ พี่เจมส์บอลนี่อยู่ที่ศิลปินภูไทมากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เป็นปีที่สามครับฤดูกาลที่สามครับ
ป๊าดปีที่สามแล้ว
ใช่ครับ
อืมอยู่ตำแหน่งแดนเซอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตำแหน่งแดนเซอร์ครับ
อืม แดนเซอร์ปีนี้นี่ฝึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ปีนี้ถือว่าถ้าถามว่าหนักไหมก็หนักนะครับแต่ว่าคือเราก็ได้ทุกส่วนของร่างกายเลยครับ
อื ม แล้วภาพรวมของปีนี้นะครับโชว์ วงเวทีฉากเป็นยังไงบ้างครับ
ปีนี้บอกได้เลยนะครับว่าเลิศมากครับน่าติดตามมากนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่สุดยอดมากครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นงานเรื่องของงานโชว์ฉากเวทีปีนี้พร้อมครบเครื่องครับ
อืม อืมครบเครื่องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แตกต่างจากปีก่อนๆนี่มากไหมครับ
ก็แตกต่างครับ
อื มแล้วก็
แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่แบบครบทุกส่วนครบทุกองค์ประกอบจริงๆครับไม่งั้นไม่ได้
อืมพ่ออืมพ่อวีลงมาดูแลเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพ่อลงแล้วก็เป็นปีที่พ่อลงมาดูแลเองด้วยครับ
อืม แล้วก็ผมอยากรู้ว่าการที่พี่เจมส์บอลเนี่ยเป็นแดนเซอร์มาสามปีเนี่ยมีข้อคิดอะไรไหมครับให้กับแดนแดนมาใหม่อะไรแบบเนี้ยครับว่าเขาต้องรู้อะไรบ้าง
ก็คือ ง่ายๆเลยนะครับก็คือขยันอดทนนะครับแล้วก็ขยันอดทนแล้วก็ก็คือตั้งใจในสิ่งที่ได้รับมอบหมายนะครับก็คือ
อื ม
ก็คือสามารถอยู่ได้ครับ
อืมอยู่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนที่อยู่ในวงเนี่ยชอบหรือว่าประทับใจอะไรในวงครับ
ก็ที่อยู่ในวงก็คือถามว่าความชอบก็คือชอบทุกส่วนนะครับแต่คือหลักๆเลยก็คืองานโชว์แล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ของคำว่าภูไทนะครับ
อืม ภูไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือเป็นเป็นชื่อที่บ่งบอกอยู่แล้วครับว่าคือเป็นวงของภูไทจริงๆนะครับตัวนี้
อืมครับ ผมอยากรู้ครับสำหรับพี่เจมส์บอลเนี่ยคำว่าศิลปินภูไทยคืออะไรครับ
คำว่าศิลปินภูไทก็คือเป็นหมอลำที่เกิดจากกลุ่มของคนภูไทครับ
อืมแล้วก็หยิบเอาอัตลักษณ์มา
แล้วก็เป็น เอกลักษณ์แล้วก็วัฒนธรรมของคำว่าภูไทแล้วก็
อืมอืม
สิ่งที่ไม่เหมือนใครเลยก็คือการช่วงของการรำนะครับคือทำนองของเราจะเป็นทำนองกาฬสินธุ์การเต้นก้อนนะครับที่
อืม อื มแตกต่างจากวงอื่น
ใช่ครับที่ไม่ที่แตกต่างจากวงอื่นมากแล้วก็เป็นวงเดียวที่ยังมีความคงคงอยู่ของวัฒนธรรมตัวนี้นะครับ
อื มโอเคครับสุดท้ายก็อยากให้พี่เจมส์บอลฝากอะไรหนึ่งกับแฟนคลับแล้วก็ช่องทางการติดตามของตัวเองหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็คือผ่านช่องทางการเฟซบุ๊กนะครับก็คือเฟซบุ๊กก็คือมนิถมนุษย์ถึงใจอ่อนแอนะครับก็คือชื่อเฟซบุ๊กนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มเพจนะคือเจเจมส์บอลศิลปินภูไทนะครับตัวนี้
อืมโอเคครับ
แล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับก็คือเป็นเพจถ้าเป็นเพจใหญ่ก็คือจะเป็นเพจศิลปินภูไทนะครับ
อืม
ก็คือครอบครัวศิลครอบครัว
ศิลปินภูไทยโอเคครับ
ศิลปินภูไทแล้วก็ภูไทแดนซ์นะครับตัวนี้
โอเคครับปิ
ฝากพี่ๆพ่อๆแม่ๆติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ติดตาม โอเคครับปีนี้ปังแน่
ปังแน่นอนครับน่าติดตามมากครับปีนี้
โอ โอเคครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบายครับขอบคุณครับ
ไปดูข้างในโรงครัวกันนะครับโอ้นี่ก็เป็นบรรยากาศในครัวของเรานะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนตำส้มตำนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นข้าว เมนูวันนี้คือเมนูข้าวผัดครับ นี่ครับอยู่ในกระทะก็มี
ถ่ายอะไรคะ
อะไรครับ
อ๋อนึกว่าถ่ายอะไร
ครับ ถ่ายวิดีโอครับ <laughs> เพิ่งตื่นเลยใช่ไหมครับ <laughs> เช้ามากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มีเป็นเมนูข้าวผัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วตอนเที่ยงนี่จะเป็นเมนูไหนครับ
มื้อเที่ยงก็จะเป็นผัดคะน้าและก็แกงเขียวหวานไก่
อ๋อ
อร่อยครับ
อร่อยครับผมก็ไปถามมาเมื่อกี้ครับน้องๆก็บอกว่าอร่อยมากครับ
หมดทุกมื้อ
อร่อยทุกวัน
หมดทุกมื้อ อิ่มทุกมื้อ
หมดทุกวันอื
หมดทุกวัน
มครับข้าวผัดอันนี้พ่อกับแม่คือต้องมาเตรียมตั้งแต่เช้าๆเลยใช่ไหมครับ
ตอนเช้าครับ
อื
เช้าตรู่เลย
ม
เตรียมมาให้เด็กๆเขากินกันตื่นมามีกินเลย
มีกิน มีกินเลยเพื่อให้ทันซ้อม
ใช่ครับ
เติมพลังก่อนซ้อม
เติมพลังก่อนซ้อม
อืมโอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อืมนี่ครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นโซนโซนล้างถ้วยของเราซิงค์ล้างจานนี่ก็เป็นบรรยากาศในครัวศิลปินภูไทของเรานะครับก็เป็นโซนสวัสดีครับ
ดีค่ะ
โอ้มาแต่เช้าเลยวันนี้เป็นเมนูข้าวผัด
ค่ะข้าวผัดค่ะ
อืมนี่ครับข้าวผัดข้าวใจโอเค